สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้คุณตาวิถีไทยก็เข้าครัวอีกแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้มาแกงเครื่องใน แกงอ่อมเครื่องในแซ่บๆ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด นี่เป็นของสำคัญ เพราะว่านี่คือเครื่องเคียงต้นตำรับของสมุนไพรไทย นี่พริก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ต้องมีนะ นี่เครื่องในสดๆ ใส่เข้าไปตอนน้ำที่กำลังเดือดๆ นะ อย่าคลน อันนี้คือสูตรของคนเฮา คนสมัยตะเก่าตะกี้ ปราชญ์ชาวบ้านบอกว่าเวลาใส่เครื่องในไก่นี่ ใส่ตอนน้ำมันกำลังสิเดือด หรือช่วงที่มันเดือด อย่าคลน ว่าถ้าคลนแหละมันจะคาว มันจะคาว เพราะฉะนั้นแล้วอย่าคลน ให้มันเดือด ให้มันสุกของมันเองนะ สุกของมันเอง สุกของมันเองนะ ทีนี้ก็ในพวกบรรดาเครื่องปรุงอะไรของเรานี่ นอกจากจะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้ว ภูมิปัญญาชาวบ้านยังมีมะขามเปียกนี่ เป็นยาระบายอ่อนๆ เนาะ แก้คาว นี่มะขามเปียกนี่สุดยอดของพวกสมุนไพรเนาะ ใส่เข้าไปจักหน้อยนะ จักหน้อย จักหน้อย อย่าใส่หลายนะ อย่าใส่หลาย แล้วก็ค่อยมีข้าวคั่ว หลังจากที่ทำเสร็จแล้ว มีผักอีตู่ นี่ผักอีตู่ หรือว่าแมงลัก แกงหยังทุกอย่างสารพัด แมงลักนี่เป็นสมุนไพรบำรุงหัวใจเด้อ นี่เด้อ นี่คุณตาวิถีไทย แล้วก็ยังมีผักเครื่องเคียง มีผักชี ผักชีลาว แล้วก็มีผักกาด นี่ผักกาดขาวแซ่บๆ ใส่แกงอ่อมเนาะท่านผู้ชม เอาละ เดี๋ยวเฮาสิ แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัวนี้นะ นี่ อาหารของสูง เห็นบ่นี่ อาหารสูงเด้ ไข่มดแดง เห็นบ่ ขึ้นกกโพกกหว้า ไปหาแหย่ไข่มดแดง เห็นบ่นี่ เฮาสิเอาใส่ตอนปิดท้ายรายการเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งกันสักครู่นึงว่า เครื่องปรุงนี่ ตัวที่ทำให้มีความรสเค็มนัวก็คือตัวนี้เนาะ แล้วก็ใส่ผงชูรสเข้าไปแซ่บๆ นะ ใส่แซ่บๆ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไร ก็อร่อยทุกทีเนาะ แซ่บ คุณตาวิถีไทย มื้อนี้เบิ่งกันยาวๆ นะ ดูกันยา ว วันนี้แซ่บๆ มาเบิ่งกันว่า ก่อนที่เฮาสิได้กิน กว่าที่เฮาสิได้กินแกงแซ่บๆ ที่พ่อแม่เฮาพาเฮ็ด ปู่ย่าตายายเฮาพาเฮ็ดนี่ มันสิผ่านขั้นตอนหยังแน่ แล้วก็ระยะเวลาในการเฮ็ดนี่ มันใช้เวลาเท่าไหร่เนาะ บางคนที่รีวิวลง YouTube นี่ ตัดเอาแต่อันที่สำคัญ โตในช่วงที่มันเดือดนี่ใช้เวลาเท่าไหร่นี่ บ่มีตัดออก เพิ่นว่าบ่มีความสำคัญ ที่จริงแล้วไอ้ช่วงที่มันกำลังเดือดๆ นี่ เฮาอยากฮู้จักว่ามันเดือดกี่นาที ใช้เวลาเท่าไหร่ เครื่องในหรือว่าพวกวัตถุดิบของเฮานี่ มันจั่งสิหอม มันจั่งสิอ่อนนุ่ม มันจั่งสิสุกเนาะท่านผู้ชม นี่แหละคือขั้นตอนสำคัญ นี่เห็นบ่ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที และก็มียูทูบเบอร์หลายๆ ท่าน เวลาเฮ็ดกับข้าวนี่ก็สิเอาฝากวบไว้พึบ แล้วก็ตัดออก พอมันสุกคักแล้วก็มาเปิดมานี่ เดี๋ยวสิเฮ็ดแบบนั้นลองเบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ เอาใส่เข้าไปเลย นี่ผัก นี่ เอา แล้วก็มีผักชีพร้อมนะ ผักชีใส่เข้าไปเลย บางคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย ทำไมไม่เอาเพลงดังๆ ที่เขากำลังฮิตๆ มาเปิดประกอบการรีวิว เพิ่นว่า อันนี้คุณตาวิถีไทยเข้าไปอ่านเบิ่ง ศึกษาเบิ่งในเรื่องของกฎของ YouTube เนาะท่านผู้ชม กฎของ YouTube นี่เขาบอกว่าห้ามใช้เพลงที่มีลิขสิทธิ์นะ มาประกอบในการวิดีโอ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเพลงของเขาที่เฮ็ดขึ้นมานี่มันมีลิขสิทธิ์นะ เวลาที่เอามาเปิด YouTube ก็บอกว่าไม่ได้ ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวปิดนะ เดี๋ยวก็ปิดช่อง YouTube ของเรา หรือว่าปิดเสียง ไม่ให้มีเสียง เสียงบรรยายเฮาก็สิหายไปนำเนาะ นี่คือกฎของ YouTube เพราะฉะนั้นแล้ว คุณตาวิถีไทยก็เลยเอาเสียงธรรมชาติ เสียงเด็ก เสียงจิ้งจก เสียงนกที่กำลังบินเล่นกันอยู่ข้างบนหลังคาเนาะ เพื่อสิได้ให้มีคนเข้าใจว่า อ๋อ อันนี้ไม่มีเพลง มีแต่เสียงที่อยู่ข้างๆ นะ บางทีก็เสียงผัวด่าเมีย เมียด่าผัวก็มีนะ <laughs> เสียงเด็กนงเด็กน้อยไห้ยมๆ แยมๆ อยู่นะ เพราะฉะนั้นแล้ว คุณตาวิถีไทยก็เลยเอาแบบเสียงธรรมชาติ ต่อไปก็ใส่เลือดจักหน่อย นี่เลือดใส่จักหน่อยเนาะ เลือดนี่ใส่เพราะหยัง เพราะว่ามันสิได้มีความหอม เลือดสิได้หอมนะ เลือดหอม ใส่เข้าไปเลยเลือดนี่นะ คุณตาวิถีไทย เสร็จแล้วขอสักถ้วยเด้อเพิ่นว่า เออ ได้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  <laughs> เป็นตาแซ่บเพิ่นว่า ดูเครื่องปรุงนี่ก็น่าอร่อยแล้ว คุณตาวิถีไทยเอ้ยเพิ่นว่า อุ้ย ฮึบ ปล่อยคลิปกันยาวๆเนาะเฝ้าแกงให้คุณตาวิถีไทยจัก 2-3 นาทีเด้อ คุณตาวิถีไทยไปธุระแป๊บหนึ่ง ดูกันยาวๆ เนาะท่านผู้ชมเนาะ ดูกันยาวๆ นี่ อ้าว พอมันเดือดได้จักหน่อยแล้วก็คนได้ท่านผู้ชม คนได้นะ คนได้ เขาเรียกว่าคนได้นะ คนให้มันทั่วกันบัดนี้ มันทั่วกัน เห็นบ่ มันก็สิมีความหอม ความอันนี้วันเถาะไป คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่พอมันเสร็จแล้วเราก็เอาออกก็ได้เนาะ พอมันเสร็จแล้วเราก็หยิบออกนี่ พวกข่าตะไคร้นี่หยิบออกเลยนี่ ขออนุญาตใส่มือเนาะท่านผู้ชมเนาะหยิบออกเลยนี่ เวลาเราตักมันละเก้งละกลางเนาะ เอาไว้เป็นบางส่วนไว้เป็นบางส่วนนะ ทีนี้นี่มาพูดถึงว่าถึงขั้นตอนนี้แล้วมันสุกหรือยังคุณตาวิถีไทยสุกแต่ยังบ่ทันได้อ่อนเนาะ บางเนื้อบางอย่างเนื้อบางอย่างของมันนี่ พวกไอ้ ไตของมันนี่ไก่มันสิมีพวกเครื่องในไก่มันสิมีไตมีหยังเนาะมันอาจสิยังบ่นุ่มบ่หยังว่าเถาะไป เดี๋ยวคุณตาวิถีไทย เพื่อ รวบรัดตัดตอนนะสิมาปรุงเครื่องปรุงกันเลยท่านผู้ชม อันดับแรกที่ชูรสชูโรงก็คือตัวนี้นะตัวนี้ ก็ได้อันเดียวกันอันเดียวกันอันเดียวกันนะ อันเดียวกัน ใส่เข้าไปเลยแซ่บๆ ตรงๆเอาจักสามเนาะท่านผู้ชมเนาะจักสามปลาแดกอันนี้มันบกเค็มนะบกเค็ม มันบกเค็ม สีเริ่มอยากนัวนัวเลยได้ท่านผู้ชมเอ้ย สีเริ่มนัวแล้วนะเริ่มนัวแล้ว ใบมะกรูดก็ออกมันหลายมันหลายเอาออกนะมันบ่เห็น มันบ่เห็นต้น สมุนไพรนี่ แซ่บๆนะ พริกบางคนตำนะตำเอาไอ้ใส่ครกทั้งพริก ทั้ง ตะไคร้ใบมะกรูดนี่ตำใส่น้ำกันนะ พ่อแม่สมัยตะกี้เสร็จแล้วก็เอาเนื้อนี่เอาไอ้เครื่องในนี่มาคั่วน้ำมัน แม่เราเห็ดสมัยตะกี้เราคั่วน้ำมันนะ บางคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย นี่ถ้ามีตัวนี้ คนอีสานเฮานี่ก็เริ่มอยากติดละใส่ พวกแกงพวกผัดพวกทอดพวกต้มเนาะ มันสิมีความนัวมีความนัวเด้ นัวแทนผงชูรสได้วันเถาะไป นี่ นี่เอาเบิ่งเอามันแม่นหยังก็ดีท่านผู้ชมแค่นเฮาเว้าไปพัดเดี๋ยวสิเป็นการโฆษณาเนาะท่านผู้ชมเนาะ เป็นการโฆษณา ขออนุญาตซิม ขออนุญาตซิมความเค็มความนัว รสนี่พอดีแล้วแต่ว่า คนอีสานเฮานี่ สิมักเค็มๆจักหน่อยนะมักเค็มๆจักหน่อย คุณตาวิถีไทยสิขออนุญาตใส่เกลืออีกจักหน่อยนึงนะ ขออนุญาตใส่เกลืออีกจักหน่อยนะใส่เกลืออีกจักหน่อย ส่วนผงชูรสนั้นคุณตาวิถีไทยได้ใส่ก่อนหน้านี้แล้วเนาะ ได้ใส่ก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่สิเปิดวิดีโอ ในลำดับต่อมานี่ ในลำดับต่อมามีตัวนี้ข้าวคั่ว แกงอ่อมอีสานบ้านเฮามันต้องมีข้าวคั่วแซ่บๆใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลยนะ แล้วก็มีไข่มดแดงอาหารสูงนะไข่มดแดงนะ ไข่มดแดงอาหารสูง โรยเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะโรยเลย นี่ โรยเลยใส่เข้าไปนี่เห็นบ่ เอ้ย มื้อนี้ ขอจักถ้วยเด้อคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่าสิสูตรฮ้อนๆ ข้าวเหนียวนะ สูตรฮ้อนๆข้าวเหนียวแกงไข่มดแดงนี่มักขนาดไหนเพิ่นว่า มักแกงไข่มดแดงนี่แล้วก็โรยด้วยผักอีตู่นะผักอีตู่ ผักอีตู่หอมๆแกงยังก็ตามอีสานบ้านเฮานี่แกงอ่อมนี่ขาดบ่ได้เลยผักอีตู่ผักอีตู่ผักสะแงงนะ ผักสะแงง ก็ได้ ผักอีตู่ผักสะแงงแซ่บๆหอมๆนะ แล้วก็สูตรน้ำโกโก้บอก คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็ อร่อยทุกที รสชาติเบิ่งนู้นนี่ท่านผู้ชมพวก เอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดเลยแม่นไผ อยากลูกโดดก็มีลูกโดดนะมีไข่มดแดงมีนี่มีลูกโดดสำหรับคนที่อยากเผ็ดๆมักเผ็ดเนาะใส่ลูกโดดจักหน่อย บอกท่านผู้ชมแซ่บนะ คุณตาวิถีไทยแกงอ่อมไก่มื้อนี้ใส่ข้าวคั่ว หอมๆนะ มีคนฮ้องมาได้ คุณตาวิถีไทยเฮ็ดหยังกินเพิ่นว่า ป่ากลิ่นหอมไปสามหลังคาเฮือนพุ่นน่ะเบิ่งนู้นนี่ แกงอ่อมไก่ใส่ไข่มดแดงท่านผู้ชมเอ้ยขออนุญาตซิมอีกเทื่อสุดท้ายเนาะ ธรรมดาของลักษณะนิสัยของกุ๊กของอย่างนี้ เวลาเติมอันนั้นใส่ก็สิซิม เติมอันนี้ใส่ก็สิซิม เวลาสุดท้ายสิปงบัดนี้ก็ซิมนะ 3-4 เทื่อพู้ เยี่ยมเยี่ยมท่านผู้ชมเอ้ย ยอดละคักละ คักแล้วปิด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 พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว ปิดแป๊บนะ ขั้นตอนสุดท้ายของการเฮ็ดกับข้าวนี่ มันต้องเฮ็ดแบบนี้ นี่ เห็นอยู่บ่ท่านผู้ชม นี่มันต้องรีวิวตักใส่ถ้วย แซ่บ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที เอ้า เฮ้ย เป็นตาแซ่บแท้ คุณตาวิถีไทยเอ้ย เพิ่นว่า เอามาจักถ้วยนี่เด้อ เพิ่นว่า ได้ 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 ท่านผู้ชมเอ้ย แซ่บๆ นำกันเนาะ กินข้าวนำกันมื้อนี้ แกงอ่อมใส่ไข่มดแดงนะ แซ่บๆ เอา อีกจักถ้วยหนึ่ง ว่าง่ายๆ ไป แซ่บ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที โอ้ คุณค่า แซ่บๆ มา มากินข้าวแลงนำกันครับ ท่านผู้ชม